คลิปนี้เราขอพาชมแผนกไตเทียมที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทรา แผนกไตเทียมเปิดให้บริการกับผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ที่มีความจำเป็นต้องฟอกด้วยเครื่องไตเทียม และให้บริการล้างไตด้วยวิธี Online HDF ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการฟอกเลือดที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถกำจัดของเสียที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ อีกทั้งยังใช้ตัวกรองที่มีประสิทธิภาพการกรองสูง และใช้น้ำบริสุทธิ์ระดับสูงในการกำจัดของเสียให้กับผู้ป่วย ช่วยลดภาวะติดเชื้อ ลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อน และช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และที่สำคัญเลยนะคะ เราก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับการควบคุมน้ำและอาหารให้กับผู้ป่วยที่มาฟอกไตด้วยค่ะ แผนกไตเทียมของเราสามารถรองรับผู้ป่วยได้สูงถึง สิบหก เตียง และยังรองรับสิทธิ์ของข้าราชการ สิทธิประกันสังคม และสิทธิอปทด้วยนะคะ หากท่านใดที่สนใจจะเข้ามาใช้บริการ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง เก้า หนึ่ง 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 แผนกไตเทียมได้เลยค่ะ